ถอยใช่ไหมตีนซ้ายอ่ะซ้ายออกซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายไปซ้ายเราผ่าน
น้องถอดเสื้อพี่เลี้ยงมาก่อน
เออ นั่นแหละแต่ไปลงเองแล้วเสียลูก
น้องถอดเสื้อพี่เลี้ยงมาก่อน
แต่ไม่เป็นไรดีแล้วแหละ ยกห้าดีเร่งเร่งขึ้นนะนั่นแหละ
มันนวมมันแกงเดี๋ยวเอาไปคืนทีหลัง
เอาลุกขึ้นลุกขึ้นจะเตะกระจับไหม
แก้มือใหม่ได้ไหม
ฮะ
แก้มือ
ได้ขยับแล้ว
เดี๋ยวลูกพี่
แก้มือใหม่
คาใจเลยใช่ไหมน้อง
คาใจครับไม่
อืม
คิดว่าชนะ
มันมวย
บนเวที
ครับมันมวยไม่มีอะไรแต่ว่าผมไปถอยเองครับ
ครับ เรา อืม
มวยไม่ได้มีอะไรไม่ได้ต่อยไม่ไม่ได้คิดว่าเขาจะมาแบบนี้เลย
เราสู้ได้ใช่ไหมล่ะเออ ออกอาวุธอะไรโอเค
จังหวะบนเวทีนี่ที่ทำให้เราแพ้วันนี้เราคิดว่าจุดไหนครับที่ที่น่าจะเป็นจุดที่เราทำให้เราพลาดพลั้ง
ยืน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 ไป
เราก็มั่นใจในในในมุมในอาวุธของเรานะน้องนะ
สามยกแรกก็ ถือว่าทำได้ดีครับ
อืมได้เปรียบด้วยช่วงนั้น
เป็นต่อแล้ว
ครับ
เป็นต่อเท่าไหร่แล้ว
ต่อ
ห้าสี่นะ ห้าสี่
ไม่รับได้ยังไงเอวตั้งบนนะมึงแจกเขาไป
ยกสี่เราไปถอยแล้วลงลงล่างไง
ตั้งข้างบนก็กินเขาไปร้อยก็
เออลงเอวพยายามจะลง
ตั้งบนมึง ตั้งไปเขาขวางเขาล็อกมึงก็ขวางแล้วเสร็จ
คอไว้เออ พอเขาเออล็อกคอขวางทันทีแหละนั่นแหละ จังหวะเราลืมไม่เป็นไรตกใจยกสี่พี่บอกแล้วว่าอย่าตกใจ
มึงตีนซ้ายมึงกิน
เราตีนเราตีนเนียนซ้ายเนียนจังหวะโยกจังหวะสองแล้วก็ออกตีน
เป็นไงน้องเวลาผลออกมา เป็นแบบนี้ครับออกมา
ไม่ไม่เป็นไรครับก็
เรา
ได้ก็ได้เดี๋ยวแก้ตัว
ยอมรับยอมรับยอมรับการตัดสินครับ
อืมถ้าแก้มือกันอีกพิกัดน้ำหนักไหนดีน้อง
ก็น้ำหนักนี่แหละครับ
น้ำหนักนี้
น้ำหนักนี้โอเคครับผมเลี้ยวเวทีไปนาน
แล้วก็ทีไปกี่เดือนน้อง
ก็สามเดือนสี่เดือน
ไฟต์ล่าสุดเราชกไว้กับใคร
เพชรเดิมแดง
อืมวันนั้นผล
ชนะคะแนน
อืมชนะคะแนนไฟต์นี้ก็มาสะดุดพลาดท่านะแต่ก็เชื่อว่าหลายคนทั้งน้องแล้วก็แฟนมวยทางบ้านนี่อยากจะดูรีแมตช์อีกสักรอบหนึ่งน้อง
ใช่ครับ รีแมตช์ได้ครับ น้ำหนักนี้ได้โอเคครับแต่อันนี้ผมเลี้ยวเวทีนานเลยแบบ
ครับผม แล้ววิธีนานนะ
ต่อยมันไม่เก่งครับ
มันก็เป็นผลนะนะ
ใช่ครับ
โอเคน้องอยากจะฝากถึงใครบ้างครับไฟต์นี้
ก็ฝากขอโทษทุกคนที่เล่นหรือว่าแบบช่วยเชียร์ผมก็ขอโทษด้วยครับผมทำเต็มที่แล้วครับ
อาชีพวันนี้มีเท่าไหร่ครับน้อง
ก็เกือบแสนครับ
โอเคครับน้องเป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับผม